สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ วันนี้นาย Happy Man จาก PDAMobiz ดอท คอม ครับ จะพามาพบกับการแกะกล่องก็แล้วกันนะให้ทุกคนรู้จักกับตัว Blackphone นะครับ อยู่ไหนล่ะ Blackphone มีกล่องขาวกับกล่องดำจะเอากล่องไหนครับ ผมแกะกล่องดำก่อนแล้วกันนะครับ นึกว่าจะเป็น Blackphone ใช่ไหม ตึงใช่แล้วครับ Blackphone แต่ว่ากล่องสีดำเป็น Accessory นะครับ ที่ชาร์จ อะไรเนี่ย Blackphone สอง ครับ Blackphone สอง นี่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยไปได้ไปไม่นานนี้เองนะครับ อันนี้กล่องจริงก็เป็นประมาณนี้เองไม่ได้มีอะไร ข้างในก็จะเป็นลักษณะกระดาษนะครับ แกะเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะมีตัวเคสนะครับที่แถมมาให้นะครับ มี user manual นะครับ เคส ฟิล์มกระจกด้วยนะครับ โอ้มีกระจกให้ด้วย แล้วก็จะมีเคสที่เป็นโลโก้ Blackphone นะครับ ถือว่าโอเคนะ ฟิล์มเอ่อเคสและฟิล์มนะครับที่แถมมาให้ ก็จริงๆตัวเครื่องนะครับ ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งเอ่อต้องบอกเลยว่า Blackphone เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่ secure ที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้นะครับ เป็นรุ่นที่ secure ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขามาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับที่เป็น Security แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวแบบสูงสุดเลยนะครับ แกะกล่อง Blackphone อ่าดูตัวอะแดปเตอร์กันหน่อยละกัน มันมีอันนึงคืออะแดปเตอร์เดี๋ยวผมแกะออกมาขออนุญาตนะครับอะแดปเตอร์ก็เป็นก็ดูดีนะครับตัวอะแดปเตอร์เป็นตัวสี่เหลี่ยมมีเขียนว่า Silent Circle นะครับ มีสัญลักษณ์ที่เป็นไฟอยู่อ่าเป็น ยู เอส บี นะครับ มีรายละเอียดตึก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 กี่คนกี่แอมป์ก็ว่ากันไป มีอะไรอีก แล้วสายอยู่ไหนล่ะ ในกล่องนี้ผมเอ้ยหรือแกะออกมาอีกที ก็ไม่น่าจะมีแล้ว มันก็เป็นเปล่าๆนะครับ แต่ว่าเขาทำมาค่อนข้างสวยงามเหมือนกัน โอเค แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ตัว Blackphone ที่อยู่ในนี้ครับ Blackphone สอง นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ ก็ตัวกล่องคือจะเป็นสีขาวนะครับ <coughs> จริงๆแล้ว ถ้าหากเห็นนะครับ เห็นว่าเป็นไซเรน อ่ะ เห็นเนาะ เป็นตัวสกรีนลงไปในเนื้อกล่องครับ หรือเนื้อกระดาษที่เขียนว่าไซเรน อ่านว่าอะไรเนี่ย Circle อ่า Silent Circle นั่นเองนะครับ มันจางๆหน่อย ตัวกล่องก็เป็นสีขาวๆ อ่า มีตัวนี้ Private by Design นะครับ ก็จะมีบอกว่า Blackphone โอ เอส เนี่ย แอป ตึกตึกตึกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือนี่น่าจะนำเข้าจากต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ Contents Blackphone has set อ่า ตึกต่างๆที่อยู่ในนี้ อ้าว อันนี้ เอ ซี Adapter ครบอยู่แล้ว แต่ตะกี้น่าจะเป็นกล่องเสริมแล้วสิเนี่ย เฮ้อ เดี๋ยวนะ เราไปเปิดกล่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับ แกะกล่องครับ แกะยังไงดี อ๋อ มันต้องไอ้นี่เลยนะ ชุบ แกะออกมาจากเป็นกล่อง เขียนด้านหลังเขียนว่า Blackphone นะครับ Blackphone น่าจะเห็น อ่ะ อาจจะมีรอยตัวเงาๆของที่บ้านนะครับ ไม่เป็นไร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ มีบาร์โค้ดอยู่ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ถ้าหากซื้อมาก็น่าจะเป็นประมาณนี้ มีซีลอยู่นะครับ ซีล Silent Circle ตึ๊กตึ๊ก ต้องแกะใช่ไหม เราแกะก่อนนะเขาซีลสติกเกอร์มานะครับ อ่า โอเค ก็คงแกะแต่ด้านล่างแหละ ถ้าซีลอย่างนี้นะครับ ตัวกล่องด้านในคือเดาว่าเป็นสีดำนั่นง่ายจริงด้วย Blackphone นะครับ ด้านในเป็นสีดำ ตึ๊บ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 ออกมายัง ด้านในสีดำเลยนะครับในกล่อง เปล่าๆ จริงๆเหมือนกับตัวนี้ต้องแกะด้านหน้านะ ดูนะปุ๊บ แต่ว่ากล่องก็เสียไปเลย เพราะว่ามันน่าจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างนะครับกล่องเนี่ย เพราะด้านในก็คือมีเป็นความหนาอยู่เหมือนกัน อ่า จริงๆแล้วนี่ครับของจริงเขาอยู่ในนี้ Blackphone นะครับ อือฮึ มีที่ชาร์จ หูฟัง สาย ยู เอส บี ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพวกคู่มือต่างๆ แล้วก็ อ่า อี ซิม อยู่นี่ด้วย อันนี้ชัดเจนมากนะครับว่ามีคู่มือต่างๆอยู่ตรงนี้ ตะกี้เป็นของแถมนะครับ อืม Eject SIM ยาวเลยนะครับ เพราะงั้นจะใช้ร่วมกับคนอื่นได้ไหม ดูท่าจะไม่ได้นะ หมายถึงถ้าหากเราลืมเข็มตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่อง Blackphone ครับ โอ้ ดีไซน์สวยงาม สีดำสนิทเลยนะครับ ดำแบบทุกด้านเลยนะครับ สีดำทุกด้านเลย เดี๋ยวค่อยมาดูตัวเครื่องแล้วกันนะครับ มาดูตัวเอ่อ accessory นิดนึงแล้วกัน ตัวนี้อะไรเอ่ย สาย ยู เอส บี อุ๊ปส์ มีหล่นนิดหน่อย โอเค ก็สาย ยู เอส บี ปกติ มันเป็นยังเป็น micro ยู เอส บี อยู่นะครับ จึงจัดเรียงเอาไว้อย่างเรียบร้อยและเป็นระเบียบ อันนี้คือเขาก็ถือว่าดีไซน์ดีเลยทีเดียวนะครับ การจัดเรียงกล่องเออผมชอบแฮะ มันดูแบบว่าคลาสสิกแล้วก็ดูเรียบๆแล้วก็ดูแบบแมนๆดีอะ อันนี้เป็นหูฟังนั่นเอง หูฟังจะเป็นยังไง หูฟังเป็นลักษณะนี้นะครับ เอ่อ ด้านในก็จะเป็นคล้ายๆ เอาเป็น in-ear ก็คือสอดเข้าไปด้านในได้มีตัวรับอยู่นะครับ สายก็น่าจะยาวอยู่ จึง มีคนดีใส่เสร็จแล้วก็แกะเก็บเข้าไปใหม่ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ จะเหมือนตะกี้นี้ไหมเอ่ย เดี๋ยวดูเอาตรงนี้ อ่า อะแดปเตอร์จะไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวปลั๊กอะแดปเตอร์นะครับ สังเกตนะครับ ไซเรนเหมือนกัน circle แต่ว่าไฟที่ใช้นะครับ ในบ้านเราบางทีปลั๊กบางที่อาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะครับสำหรับตัวอะแดปเตอร์ปึ๊บ โอ้โห ครบถ้วนนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวด้านในกล่องก็ไม่มีอะไรละ มีประมาณนี้ ที่เหลือจะเป็นตัว private by design นะครับ ก็ว่าเป็นความส่วนความเป็นส่วนตัวอยู่นิดนึงนะครับ โดยตัวดีไซน์ผมว่ามันเป็นความลงตัวเหมือนกับอาจจะเป็นอารมณ์เชิงนักธุรกิจนิดนึงก็แล้วกัน ถ้าเป็นอารมณ์นะครับในการใช้งานดูแล้วแบบเครื่องมันค่อนข้างหรูหราเหมือนกันครับ ด้วยราคาที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน อ่าโทษทีครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ น่าสนใจ อ่า นี่ครับ ด้านล่างนะครับ มีพอร์ตที่เป็น micro ยู เอส บี แล้วก็จะเป็นไมโครโฟน ซึ่งไมโครโฟนเนี่ยมีการเจาะรูเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ หก เก้า ทรู ใช่ไหม เก้า อ่า ปกติไมโครโฟนน่าจะอยู่ตรงด้านอีกฝั่งหนึ่งนะ อ่า นี่อยู่ใกล้กับพอร์ตตัว micro ยู เอส บี ด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่เป็นปุ่มปกตินะครับ ก็เป็นพวก default ของตัวสมาร์ทโฟนปกตินะครับ มีปุ่ม power และเร่งลดเสียงนะครับผม ไม่ได้มีปุ่มตัวชัตเตอร์สำหรับใช้งานกล้องนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นไมค์กับตัวพอร์ตเสียบหูฟังที่เสียบหูฟังนะครับ สอง อ่า สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ไม่ใช่นิ้ว อ่า บาง บางทีก็ลืมเป็นนิ้วบ้างนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวถาดใส่ซิมนะครับ แล้วก็เรียบๆนะครับ ความบางเครื่องเนี่ยก็ถือว่าบางใช้ได้อยู่นะครับ ตัว eject SIM เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัว eject SIM เนาะ ขออนุญาตเอาตัว eject SIM ถอดถาดมาให้ดูแล้วกันนะครับ ถาดมันเป็นเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตึ๊ก อ่า จริงๆก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะ เท่าที่ดู ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซิมหนึ่งเป็นไมโคร อ่า เป็นนาโนซิมนะครับ สองซิม แล้วก็สามารถใส่ตัว ไมโคร ยู เอส บี ได้หนึ่งช่องนะครับ อ่า โทษที พูดผิดอีกแล้ว ขออภัย ไมโคร เอส ดี นะครับ ไมโคร เอส ดี ได้หนึ่งช่อง ด้านหน้านะครับ ตัวสเปคเองแล้วนะครับ ก็หน้าจออย่างที่เห็นว่าดีไซน์แบบนี้นะครับ ความใหญ่ระดับนี้ก็คือหน้าจอเนี่ยขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า อันนี้เป็นนิ้วนะ หน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับ ที่ความละเอียดที่เป็น เอ่อ Full เอช ดี นั่นเองนะครับผม ตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นตัว Qualcomm หกหนึ่งห้า ซึ่ง เอ่อ Snapdragon หกหนึ่งห้า ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เอ่อ ถ้าเลือกใช้ใน Qualcomm Snapdragon ที่เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการพวกเท่าที่ผ่านมาในการใช้งาน เป็น Octa-core ด้วย หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ตัว RAM ให้มา สาม กิก ส่วนตัว Storage เนี่ยให้มาถึง สามสิบสอง กิกเลยทีเดียวนะครับ จี พี ยู เป็น Adreno สี่ศูนย์ห้า นะครับผม ด้านหน้าเห็นว่าด้านหน้ามีกล้องนะ นี่กล้อง ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ห้า ล้านพิกเซล คือผมว่าดูดีไซน์เนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังนี่อารมณ์อาจจะคล้าย แบรนด์ผลไม้นิดๆ แต่ว่าการดีไซน์กล้องหรืออะไรนี่คือราบเรียบไปกับตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ได้มีนูนออกมาเลย ผมว่าอันนี้โอเคมากเลย เพราะบางทีพวกเลนส์อะไรพวกนี้มันอาจจะโดนได้เวลาเราวางเครื่องลงด้านหลังนะครับ ตัวโลโก้นี่ก็ชัดเจนมากตัว Silence นะครับ Circle มีแฟลชในตัวนะครับ กล้องเอ่อสิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เขาบอกใช้เป็น Samsung นะครับ เอส ห้า เค สาม แอล สอง นะครับ อ่า ตัวกล้องเป็นเซนเซอร์เป็น Samsung นะครับ ด้านหลังก็คือจะมีเขียนว่า Blackphone นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดตึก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  blah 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 นะครับ จริงๆก็คล้ายๆ Apple เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นลำโพงละ แต่ว่าลำโพงเนี่ยอารมณ์คือ ผมมองแล้วเนี่ยคล้ายๆกับ เอ่อบางทีตัวนี้ลำโพงเนี่ยบางทีมันอาจจะอยู่บนเครื่องนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของบางรุ่นนะครับ คล้ายๆแบบนี้ อ่า คล้ายๆลำโพงแบบนี้ แต่ว่ามาอยู่ด้านหลังแล้วเป็นลักษณะดีไซน์แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ โอเคนะนะครับ ผมว่าก็ดูดีนะครับ ดีไซน์ ตัวฮาร์ดแวร์ สเปคต่างๆ แล้วก็จับถนัดมือดีแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ก็ ด้วยความรู้สึก feeling ส่วนตัวที่ได้จับครั้งแรกผมว่าด้วยน้ำหนักด้วยขนาดนะครับ แล้วก็ดูจากรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าน่าใช้งานในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลุคให้ความเป็นนักธุรกิจได้ดีเลยนะ ด้วยราคาระดับนี้แล้วยังเขายังมีพวกเกี่ยวกับเอ่อ Silent โอ เอส อย่างเงี้ยครับ ด้วยเขามา เขา present ตัวเองด้วยว่าเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่ปลอดภัย อาจจะเรียกว่าที่สุดในโลกเลยก็ได้นะครับ มี Silent โอ เอส นะครับ ที่เป็นระบบจัดการเนี่ย ที่จะช่วยให้เรียกว่าการจัดการข้อมูลส่วนตัวต่างๆ หรือการใช้งานส่วนตัวเนี่ย ได้ ดีที่สุดเลยนะครับ สามารถจัดการข้อมูลต่างๆ ภายในเครื่องได้แบบ สี่ in หนึ่ง three อ๋อไม่ได้ three in one four in one เลยนะครับ ได้ทั้งเก็บรักษาข้อมูลส่วนตัว หรือว่าจะเป็นพื้นที่ใช้งานส่วนบุคคลอะไรพวกนี้เดี๋ยวคงต้องมาดูเรื่องของตัวซอฟต์แวร์หรือการทำงานภายในกันอีกทีนะครับ ในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับผม ส่วนตัว ความปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือตัว Security Center นะครับ ก็จะมีการอนุญาต การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ หรือควบคุมแอปพลิเคชันในระยะไกลได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการจัดการ Wi-Fi นะครับที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ รวมถึงการส่งข้อความแล้วก็มีการ อ่ะขออนุญาต บูตเลยแล้วกันครับ ดูกันนิดนึง <coughs> อีกทั้งจุดเด่นเขาเองนะครับก็คือตัว Silent World การโทรระหว่างประเทศนะครับ ที่เขาบอกว่าประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่เสียค่าบริการแบบโรมมิ่งด้วยนะครับ เขาให้สิทธิ์ผู้ที่ซื้อตัว Blackphone สอง มาใช้งานเนี่ย ใช้งาน Silent World บริการนี้ฟรีนะครับ ร้อยนาทีต่อเดือน สิบสอง เดือนเลยทีเดียวนะครับ ใครที่โทรออกต่างประเทศบ่อยๆ ผมว่า น่าจะโดนนะ ตัวนี้น่าจะประหยัดตังค์ได้อีกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้คือเรายังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ใส่ซิม ยังไม่ได้ตึกๆ ยังไม่ตึกๆเลยนะครับ อ้าว ต้องใส่พิน Secure นะครับ จะเห็นว่าตัว การใช้งานเบื้องต้นนะครับ เข้ามาในการ setting ค่าเนี่ย Secure Password ก็ต้องใส่เลยนะครับ มีพินหรือเป็น Password ก็ได้ เขาไม่มีสคริปต์สคริปต์ให้นะครับ อันนี้อันนี้คือพูดถึงในการตั้งค่าตอนแรกก็เรียกว่าเป็น Secure Phone ได้แบบว่าเต็มปากเต็มคำมากเลยนะครับ ขออนุญาตตั้ง password ไว้นิดนึงแล้วกัน เอา too short อีก อ่า set up complete นะ พอใส่ password ปุ๊บ ก็สามารถเข้าใช้งานตัวเครื่องได้เลยนะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับ <coughs> ดูแล้ว Design มีตัว App Drawer มีแอปต่างๆให้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ Space Sharing นะครับ Video Player Voice Smart Ring Smart Record ต่างๆ แค่นี้ก็ใช้งานได้ครบแล้วนะครับ ไปดูตัว ซอฟต์แวร์หน่อยละกันนะครับ ก็จะเป็นตัว Android เวอร์ชันอะไร Blackphone สอง มี ซี พี ยู Qualcomm เอ็ม เอส เอ็ม แปดเก้าหกตึกตึก Android หกจุดหนึ่ง นะครับ หกจุดศูนย์หนึ่ง จุดศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็เขาบอกว่าจะมีเขาเป็นสมาร์ทโฟนครับ อ่า Silent โอ เอส นะครับ เวอร์ชันสาม แล้วนะครับผม สามารถกด System Update ได้ตอนนี้คือผมไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เขาก็จะมี โอ ที เอ นะครับ มาให้ โดยภาพรวมแล้วก็ลื่นดีนะครับ เดี๋ยวคงต้องเราต้องไปใช้งานกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวถึงจะมาแชร์ได้ว่าที่การใช้งานตัว Blackphone สอง เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ก็คงแกะกล่องแล้วก็ให้ดูกันเบื้องต้นครับว่าตัว Blackphone Blackphone สอง นะครับ Silent โอ เอส นะครับ หรือว่าอันนี้ที่เป็น Silent Circle ที่เป็นตัวสัญลักษณ์โลโก้เขาว่าเป็นยังไงนะครับผม มาแชร์กันแล้วก็ มาเจอกันอีกทีในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมสวัสดีครับผม